ภาษากายแบบมาเฟีย 1. ความนิ่งสงบ เคลื่อนไหวน้อยที่สุดและเชื่องช้า ทุกการกระทำมีเป้าหมาย ไม่ลุกลี้ลุกลน ความนิ่งของคุณจะสร้างแรงกดดันในคนรอบข้าง 2. สายตาที่ทรงพลัง The Unwavering Gaze สบตาอย่างมั่นคง ไม่หลบสายตาก่อน มองเหมือนกำลังประเมินและอ่านใจอีกฝ่าย สายตาที่นิ่งและลึกบ่งบอกถึงอำนาจที่ไม่ต้องเอ่ย 3. การนั่งแบบครองพื้นที่ Taking Space เมื่อนั่งจะเอนหลังพิงพนักเต็มที่ กางแขนบนที่เท้าแขน หรือวางแขนบนโต๊ะอย่างสบายๆ เป็นการประกาศอาณาเขต และความเป็นเจ้าของโดยไม่ต้องพูด 4. การใช้มืออย่างมีชั้นเชิง Deliberate Hand Gesture ไม่ใช้ท่าทางมือพร่าเพรื่อ อาจแค่ปลายนิ้วประกบกันเป็นทรงพีระมิด The Steeple ขณะฟัง หรือใช้มือผายออกช้าๆ เพื่อสั่งการ แสดงถึงความคิดและความเหนือกว่า 5. การพยักหน้าเล็กน้อย The Minimal Nod ใช้การพยักหน้าช้าๆ หรือเอียงคอเล็กน้อย แทนการใช้คำพูดมากมาย เป็นการแสดงการรับรู้ อนุมัติ หรือปฏิเสธที่ทรงพลังและสื่อว่า คุณคือผู้ตัดสินใจสูงสุด อย่าลืมกดบันทึกและกดติดตามผมไว้ ถ้าไม่อยากพลาดอะไรดีๆ ที่จะทำให้คุณดูดีขึ้น The Jack